แล้วมันจะ mark ศัตรูด้วยนะอย่าอย่าลืมหนีโอ้โหเรียบร้อยหนึ่ง kill ต่อเลยต่อเลย ulti มาพัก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 อือป้อมตีให้เออได้ยังไงยังไงยังไงไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang ในคลิปนี้มารีวิว skin อาไคครับผม skin แพนด้าครับผมเป็น skin ฟรีจากกิจกรรมครบรอบแปดปี ก็โอเคนะ สวยครับผมสวยสวยดูดิ เห็นไหมกระบองมันเหมือนกับ มันเหมือนกับไอ้อะไรนะเหมือนลิงเลยนะเออ นี่ก็เป็นลิงไงแต่เป็นร่างแพนด้าเออศัตรูก็เจอลิงนะมีลิงด้วย ลิงมันเอา spell หินมาด้วยน่าจะเป็นแบบ solo queue ไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้ดูลิงอยู่เลยเอามามายังไงครับฮานาบิ มันเล่นอะไรครับมันโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้ว้าวว้าวว้าว ระวังนะฮานาบินะ อะไรครับนี่ฮานาบิมาเล่นเลนนี้อย่างนั้นเหรอเพราะอะไรกันเอ่ย แล้วเราเล่นเลนนู้นทำไมเป็นลิงเอ๊ะยังไงเอ่ยงง ฮานาบิ อี เอ็ก พี อ้าวอ้าวตีเหรอ เฮ้ย รอรัดอยู่อ้อมไปตีต่อละ ไปเคลียร์เลนแล้วเหรอ ได้สิเดินอ้อมมาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาโป๊กหนึ่งทีปั๊บหนึ่งครับอืมเป็นไงเป็นไงแรงไหมแรงไหมแอบแรงไหมอ่านี่แหละ นี่ก็เป็น Panda อี เอ็ก พี เลยครับผม ฮานาบิฮานาบิ กี่รอบไหมมาดิ มานี่ดิ แพนด้ามาแล้ว skill หนึ่งแพนด้านะครับว่าจะพูดแต่ว่าขอซัดมันก่อนเออเออเรียบร้อยอ้าวสวยครับผมสวยกัน อ่า skill หนึ่งแพนด้านะครับผมเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจกันก่อนเนาะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นแพนด้าก็คือไอตัวอาไคครับผมชื่ออาไคนะฮะ อืม skill หนึ่งคือการพุ่งไปหาศัตรูสร้างความเสียหายแล้วก็ทำเหมือนกับ ยกศัตรูขึ้นนะครับยกศัตรูขึ้นประมาณนี้แหละ เป็นการเหมือนกับ mini stun ในตัวนะครับ แล้วก็เออแล้วก็โยกไปไหนก็ได้ อารมณ์คล้ายๆกันกับเอ่อโบรดี้เออโบรดี้มันจะวิ่งโดดเข้าไปจุ๊บอ่าไปจุ๊บปุ๊บแล้วก็ออกทางไหนก็ได้ขอแค่เอา ไอตัวตัวเลื่อนอ่ะตัวเคลื่อนที่อ่ะเล็งไปมันก็จะออกไปอีกทางหนึ่ง นั่นเอง ถ้าสมมติผมพุ่งไปหาเขาเนี่ยแล้วผมก็กดออกมาก็คือพุ่งไปพุ่งกลับได้เลยนะครับ สร้างความเสียหายนั่นแหละดีแล้วมันจะ mark ศัตรูด้วยนะอย่าอย่าลืมหนีโอ้โหเรียบร้อยหนึ่ง kill ต่อเลยต่อเลย ulti มาพัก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 อือป้อมตีให้ เรียบร้อยเรียบร้อย กลับไปกันเลนครับผมกลับไปกันเลน ป้อมตีให้ไงเมื่อกี้ skill สองคือกระโดดทับ อ่า skill สองเนี่ยมันจะแรงตามเลือดที่เรามีนะยิ่งเรามีเลือดเยอะมันจะทุบหน่อยแรงขึ้นเลยกระโดดทั้งทับทับแรงขึ้นทับแรงขึ้นทับแรงขึ้นโอ้ยจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว warp ดีกว่า ฟาร์มครับเราต้องรีบฟาร์มนั่นเองฟาร์ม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 เอ้ย ยังไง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 มันติด slow ด้วยนะ รู้สึกว่ามันหนืดๆนะคิดว่า skill สองน่าติด slow <laughs> ไอเราก็ลืมด้วยนี่ไงปัญหา <laughs> นะครับ ulti ก็หมุนๆครับอย่างที่ว่าไป damage ของ ulti มันจะขึ้นอยู่กับ การพลังโจมตีกายภาพนั่นเองเออเออนี่ มีแค่ skill สอง skill เดียวนะครับที่อาไคเนี่ยจะมีความเสียหายขึ้นตรงกับเลือดที่ตัวเองมีนั่นเองก็คือ เอช พี สูงสุด อืมถ้าเกิดเราแบบมีเลือดเยอะนะ skill สองนั่งทุบหน้านี่ก็คือแบบ แรงเวอร์นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ skill ของอาไคโดนศัตรูเนี่ยมันจะขึ้น stack รูปแพนด้าบนหัวนะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเราตีศัตรูตอนที่มี stack บนหัวจะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ <laughs> นั่นก็คือทำไมอาไคมันถึงเอาไปเล่นป่าได้นั่นเองมันแรงอย่างนี้แหละครับ ออก damage ก็ได้แต่ว่าถ้าออกแท้งไปเลยแล้วเน้น skill สองนี่ก็แบบเจ็บๆจุกๆ อืม อย่าเลน ยกเลนกลับมาตึงดึงตึงดึงเห็นไหมเนี่ย stack ติดหัวโคตรแรง โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ฮานาบีเนี่ยมันมีการซีซีด้วย skill หนึ่งไง ดังนั้นก็เปิด skill หนึ่งก็วิ่งหนีเลย เออยังไงซิ แต่ว่าถูกปรับมาแล้วนะ ฮานาบีตัวก่อนมันดูโกงๆอยู่นะแบบ ถ้าเราอยู่ใกล้ป้อมอยู่อยู่ใกล้อยู่ในใกล้ใกล้ creep น่ะเออใกล้ใกล้ creep แล้วคราวนี้มันแบบในพุ่มอ่ะ เราอยู่ในพุ่มอย่างเงี้ยแล้ว creep มันโดนยิงอ่ะเราก็โดนด้วยนะมันเผย vision เราครับโคตรน่าเกลียด นี่นี่นี่อะไรพี่อะไรพี่ผัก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 เออ เออได้เหมือนเดิม เคลียร์เลนจ้า ได้เกาะมาแล้วเริ่มจะออกเกาะแล้วนะ เริ่มจะออกเกาะแล้วนะ ดึงกระดิ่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 งตีป้อมไป ตีไปจะแตกเมื่อไหร่ตีไปจะแตกเมื่อไหร่เอ๊ป้อมไม่มีแล้วไม่มีคลิปแล้ว คลิปมาตีต่อเด้ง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 
<laughs> Yeah, boy.
เอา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 มาไงเนี่ยมาไงเนี่ยโหเพื่อนเก่าเพื่อนแก่มาเลยครับผมนี่โอ้โหเออโดน damage นะโดน damage นะโดน damage นะดึงหนีดึงหนีเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกโดนอีกโดนอีก ยังไงยังไงมี ulti นะมี ulti นะเฮ้ย Flame Shot ไงวะ อะไรวะ Flame Shot <laughs> ลืมนึกถึงอาดาบิเล่น Flame Shot ไว้นี่ครับผมมา ผลักผลักมันเข้าให้หมดผลัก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 ให้หมดเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยลิงลิงแตกอืมมันวาบได้มันเอาร่างแยกมันหนีไปแล้ว น่าจริงๆเลยนะนี่นี่อืมเลือดเหลือนิดเดียว ไม่น่าเลยไม่น่าเลยเอ้ยเทริซ่าเอาเรื่องว่ะ โหสอง โอ้ double kill แล้วไป เตรียมพร้อมนะ ยังไงพี่ ยังไงพี่ลูกพี่เอ๋ย มาสิขอเคลียร์เลนหน่อย เฮ้ย มาดิ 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 เออ มาทำไมอ่ะ ไม่ได้เรียกแล้ว <laughs> รอนตีอยู่รอนตีอยู่ เล่นสาบหินนะ เวลาเราเล่น combo ก็ง่ายๆครับผม combo ก็เป็นแบบ skill หนึ่งเข้าไปแล้วก็กดสาบหินด้วยนะครับ skill สองแล้วก็ ulti ถูดันมันออกไป ดันออกไปเออหนีดิหนีดิอยากหนีไหมหนีไหมอ้าวหลายตัว หลายตัวจังวะหลายตัวจังวะนี่พุ่งหนีเลยพุ่งหนีเลย ไม่เล่นต่อนะ ยังไงยังไงพี่อืมมันจะลาดไม่ได้ลาดเลย
Our turret has been
กลับแล้วก็กลับมาเคลียร์เลนแล้วก็ทำ wave ขึ้นนะฮะฟาร์มเข้าไป เราฟาร์มเข้าไป อืมนักยิงเราเริ่มดีขึ้นแล้วผมก็แปลกใจนะ ต้นเกมทำไมเขาถึงเลือกเอ่อเอานักยิงฮานาบิมาอยู่ตรงนี้นะครับ สลับเลนกันเนาะบางทีมันก็ได้เปรียบ แต่บางโอกาสมันก็เสียเปรียบเช่นเดียวกันนะครับ บางทีบางโอกาสไงอุ้ยผมเห็นช้างเอ๋อจริงๆมันก็ตามนั้นแหละความเหมาะสมความสมควรนะเราต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่าเตรียมพร้อมจ้ะอะไรวะมึงไม่เข้าพุ่มนี้วะโอ้ยเสียดายวะ <laughs> ถ้ามันเข้าพุ่มนี้นะบอกเลยนะแบบมีมันนะจะผลักใส่กำแพงมันมันเลย ยิ่งเราได้ขวานด้วยนะ War Axe นะครับผมร่างอัปเกรดนะบวกกับบัตรดัชนะครับผมทั้งดูดเลือดทั้ง stack true damage อะไรมันจะโหดขนาดนั้นเฮ้ยไม่ทันแล้วเว้ยลูกข่างเบเบชเบเบชลูกข่างเบเบชนะครับ นี่ตัด creep ไปตรงนี้ผมให้ creep เราตีป้อมเต็มๆไม่มีอะไรรบกวนมันเออแล้วก็ไปตีป้อมได้สบายๆครับรถถังมันมีชีวิตอีกนานอยู่หรอกไอ้ตัวนี้โอเคแตกแล้วเราจะไปเริ่มตรงไหนต่อดีวิ่งไปกลางดีกว่าครับผมแล้วก็รอเอ่อเออโอเคมาแล้วหมวกไฟครับผมอืมเอาตัดเลือดดีกว่าเนาะเล่นกับเทลิสล่าไงเทลิสล่ามันต้องตัดเลือดเอ้ยจะยืนสู้กับมันจะยืนสู้กับมันต้องแบบนี้เท่านั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แค่แบบทักทายเฉยๆนี่จุกๆเลยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วโดดมาแล้วเอ้ยยังไงยังไงยังไงพี่ยังไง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 ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเฮ้ยเฮ้ยมีเลือดน้อยมีคนเลือดน้อยมีคนเลือดน้อยเอาไม่โดนด้วยเอาคนนี้เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนเออเป็นไงมาติสเนี่ยมาติสสายหมอลำเป็นไงอยากลำลำไม่ได้อืมอันตียี่สิบกว่าวีนะก็รอเล่นต่อตอนนี้เราควรที่จะดันเลนบนนะเลนบนรู้สึกว่าคลิปมันก็อืมพอได้อยู่ดันกลางแล้วก็ดันเลนบนน่าจะแบ่งไปดันหน่อยก็ดี ศัตรูมันจะอยู่ยากเข้าใจไหมศัตรูอยู่ยากอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เออพรุ่งนี้อ่ะรู้ทัน อี รอกดนะรอกดนะ อ้าวโดนล็อกซะแล้วงานนี้เรา วิ่งวิ่งพุ่งใส่อันติเอาได้หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวอ้า ดันบนเองก็ได้ปะ ดันบนเองก็ได้ นี่ตัดเลือดมาแล้วต่อไปเป็นหมวกเลือดครับผมหมวกเลือดก็จะทำให้ damage skill สองเราแรงขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยก็จะเพิ่มเลือดได้แต่ปัญหาคือมันยังใช้ mana ครับผมแพนด้ามันไม่ควรใช้ mana ได้แล้วตัวนี้นะ นะควรจะเปลี่ยนให้มันไม่ใช้ mana นะฮะ เพราะมันไม่ได้ใช้พลังเวทไงมันใช้เป็นแบบตีแล้วก็ทักษะหมุนติ้ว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 มันนี่ อะไรอะไรอะไรพี่อะไรพี่เอ้ยมาสอง มาสองฉันรับไม่ไหวยึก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  มาสองทำไมเออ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 เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นนะนี่กำแพงอัดกำแพงเลยอัดกำแพงเลยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องเล่น นี่ก็เวลาล่วงเลยมาแล้วนะครับผมสำหรับมาติสนะครับผมเป็นตัวละครที่ต้นเกมนะดังนั้นก็ถ้าเกิดเราเจอมาติสเนี่ยยื้อให้ได้ประมาณสักสิบสองนาทีนะเป็นเทคนิคนะครับผมถ้าผ่านสิบสองนาทีไปแล้วนะของเราเริ่มมีปุ๊บมาติสก็จะเริ่มสู้ไม่ได้แล้วครับ เนี่ยผมรู้เลยรู้ใจนี่ตีป้อมตีป้อมคนจริงตีป้อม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 แต่ตียังไงล่ะคลิปหมดโอ้โห คนจริงก็ตีป้อมอะคนจริงตีป้อมไงน้องเอ๋ย เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะป้อมนี้ก็ได้ป้อมนี้ก็ได้เนี่ย เราต้องชิงความได้เปรียบครับผม อ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไงลำมาลำมาอ่ะลำมาโอ้ยเคลียร์คลิปเร็วเนาะแต่คลิปเข้าแล้วนะคลิปเข้าแล้วนะคลิปเข้าแล้วนะ มันต้องจบแล้วนะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จบบ้านจบบ้านจบบ้านเรียบร้อย โอเคจบแล้วสกอร์คงไม่แย่หรอกมั้ง ตายไปสองครั้งเอง <laughs> อ่ามาปุ๊บดาวเต็มหลอดปั๊บเรียบร้อย เอ้ย แปดจุดสอง ไม่แย่ครับผมไม่แย่ไม่แย่ยังคุมสถานการณ์ได้ดีอยู่นะครับผมโอเค สวยๆครับสวยๆสวยๆ work work โอเคครับผมก็สนุกดีนะไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามมาแหละนะครับผมแล้วก็ช่วยกันเอ่อคอมเมนต์นะครับผมกดไลค์เยอะๆนะครับจะได้แบบเป็นกำลังใจนะครับผมช่วยกันดันให้คลิปนี้มัน เยอะๆมีคนดูเข้ามาเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ